ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหมอหลวงพ่อเดิม แล้วก็หลวงพ่อลุ่งด้ามไม้ฝักไม้ให้ชมครับ อันนี้ยาวความยาวก็จะอยู่ที่ ประมาณสิบนิ้ว เฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ อันนี้เป็นทรงมีดอิโต้ รัดหวายกันเหล็กดำ เป็นมีด ศิลปะยุคต้นๆนะครับ แดดส่องนิดนึง ลายก็จะเป็น ลายน่องสิง ถ่ายใต้ร่มไม้นะครับ พอดีว่าแสงเขา ลอดใบไม้มาก็เลยจะ เห็นเป็น แสงจ้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ เก่าสวยมากนะครับเล่มนี้ นานๆได้มาทีครับ มีดแบบนี้ ต่อมาหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ เล่มนี้ก็ยาวสิบนิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่ประมาณหกนิ้วได้ นี่ก็เก่าเหมือนกันเป็นทรงประหลดนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายที่ฝักไว้ ตะกรุด สามดอก มีทรงก็เป็นทรงเรียวยาว แล้วก็สันใบหนามากตะกรุดเด่นชัดใหญ่ดีนะครับ อายุหลักร้อยปีนะครับ มีหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่องเล็กๆนี้ ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีดอิโต้หรือมีดทรง แก้วหน้าม้า ก็ขนาดพกพากำลังดีเลยครับ ชื่นชอบโทรมาคุยกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ